พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลกล่าวถึงเรื่องการประกาศข่าวดีแห่งพระวรสาร ซึ่งเป็นเหตุผลให้ท่านเขียนจดหมายนี้แก่ชาวโรม เพราะเขาทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักร แม้จะไม่ใช่พระศาสนาจักรที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง แต่พวกเขาก็มีความดีและความรู้อย่างเต็มเปี่ยม ท่านจึงเพียงต้องการจะทบทวนถึงบางประเด็นแก่พวกเขา เช่น การที่พวกเขาต้องรู้ว่า เปาโลได้รับพระหรรษทานจากพระเจ้าในการประกาศข่าวดีแก่คนต่างชาติ เพื่อนำคนทั้งหลายมาเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเยซูเจ้าและพระเจ้า ซึ่งเปาโลไม่ได้โอ้อวด เพราะท่านรู้ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นโดยพระอานุภาพของพระเยซูเจ้า เมื่อมีอัศจรรย์ต่างๆปรากฏ เพราะพระเจ้าทรงทำการในตัวท่านและผ่านทางท่าน เปาโลจึงตระหนักได้ว่า ไม่ใช่เพียงท่านคนเดียวที่ทำหน้าที่ แต่มีผู้อื่นที่ช่วยเสริมสร้างในแต่ละแห่งด้วย เปาโลประกาศข่าวดีตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็ม และเขตปริมณฑล ไปจนถึงแคว้นอิลีลิคุม ซึ่งท่านมองว่า ได้ทำอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่างานทั้งหมดสำเร็จลุล่วงเพราะท่าน แต่หมายความว่าท่านได้ทำให้พันธกิจในส่วนของท่านสำเร็จล่วงแล้ว ส่วนพันธกิจใหม่ยังต้องดำเนินการต่อไป เพราะเปาโลถือว่า ท่านเน้นที่จะประกาศข่าวดี ไปยังที่ที่ไม่มีผู้ที่รู้จักพระนามของพระคริสตเจ้ามาก่อน เพื่อจะให้เกิดผู้มีความเชื่อมากขึ้น เรื่องนี้ทำให้เราต้องทบทวนว่า พระศาสนาจักรหลายครั้งใช้พลังส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมด มุ่งไปที่ผู้กลับใจหรือผู้ที่เป็นคริสตชนแล้ว ขณะที่ยังมีคนจำนวนมาก ยังคงไม่ได้รับการประกาศข่าวดี วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้เป็นเครื่องมือสำหรับการประกาศข่าวดีของพระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุ ข้าคิดถึงเมื่อปรารภสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด